ครับ สวัสดีสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่กำลังติดตามฟังการแถลงข่าวทางช่องทางไลฟ์สดอยู่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอมาแถลงข่าวในส่วนของความไม่เป็นธรรมในเรื่องของค่าไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งเกิดจากการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลในช่วงหลายปีหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนสสอีกทั้งสองท่านนะที่มาแถลงข่าวร่วมกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสสวรภพนะแล้วก็สสสุประโชติ การทำหน้าที่ของพวกเราที่ผ่านมาทำให้วันนี้พวกเราต้องถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากกลุ่มทุนพลังงานขนาดใหญ่ แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงรายละเอียดที่พวกเราถูกดำเนินคดีนะผมอยากจะ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้าน นะว่าการทำหน้าที่ของพวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรในวันนี้มีความสำคัญอย่างไร ทุกท่านครับที่ผ่านมาพรรคประชาชนพวกเรายืนหยัดต่อสู้เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยมีโครงสร้างพลังงานไฟฟ้าที่เป็นธรรมโปร่งใสและสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง พอพวกเราเล็งเห็นครับว่าในเรื่องของค่าไฟฟ้านั้นที่เป็นตัวเลขอยู่บนบิลค่าไฟในแต่ละเดือนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่พวกเรามองเห็น แต่จริงๆมันเป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตและต้นทุนในการประกอบธุรกิจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยและผู้ประกอบการทุกคนในประเทศนี้ครับ ที่ผ่านมาพวกเราได้สะท้อนปัญหาไปในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นต้นทุนแฝงที่เกิดขึ้น จากโรงไฟฟ้าสำรองที่ล้นเกิน ที่เป็นปัญหาที่พวกเราพยายามผลักดันให้เกิดการแก้ไข แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับเมื่อเรามองลงไปในแผนพลังงานแห่งชาติฉบับใหม่ ก็ยังพบว่าแผนพลังงานแห่งชาติฉบับใหม่นี้ยังไม่ได้แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง อีกทั้งยังมีการเปิดช่องนะครับให้ทางรัฐบาลสามารถที่จะรับซื้อพลังงานไฟฟ้าที่ล้นเกินเพิ่มขึ้นต่อไปได้อีก หรือไม่ก็ยังมีการเปิดช่องให้เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมที่เกินความจำเป็น ซ้ำรอยเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ทำให้พวกเราไม่สามารถแก้ไขได้อีกในอนาคตอย่างเช่นถ้าเกิดมีการเซ็นสัญญาลงนามในโครงการต่างๆไปแล้วก็ยากที่จะแก้ไข แล้วก็จะกลายเป็นภาระสำหรับลูกหลานของพวกเราในอนาคต พวกผมจึงใช้ทุกๆช่องทางที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเวทีในการแถลงข่าวในลักษณะนี้ เวทีในการตั้งกระทู้ถามเวทีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อผลักดันให้รัฐบาล มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการผลักดันของพวกเราในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับที่ต้องการผลักดันให้มีการยกเลิกโครงการการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนทั้งในล็อต ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์และล็อต สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ แนวโน้มในช่วงต้นๆดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่ดีนะครับที่ทางกพช.ได้มีมติให้ชะลอในการรับซื้อล็อต สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ แต่ก็เป็นที่น่าผิดหวังอีกครั้งครับที่รัฐบาลอาศัยช่วงจังหวะที่ข่าวคราวนี้เงียบลงหรือซาลง เดินหน้าการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าในส่วนนี้ต่อ โดยเปลี่ยนวิธีที่พวกเราเรียกร้องจากการที่ขอให้ยกเลิกโครงการดังกล่าวไปเป็นการใช้วิธีการเจรจาลดราคารับซื้อจากเอกชนแทน สิ่งต่างๆเหล่านี้สะท้อนปัญหา สี่ ประการด้วยกันที่พวกผมได้สะท้อนปัญหาไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเป็นกระบวนการที่ไม่เปิดประมูลในการรับซื้อ ใช้ราคารับซื้อเดิมนะครับทั้งๆที่ราคาพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน มีแนวโน้มลดลงทุกๆปี สอบเขาว่ารัฐบาลกำลังจะรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนที่แพงเกินจริงหรือไม่ ประการที่สองครับไม่มีการเปิดเผยเกณฑ์การให้คะแนน ก่อนการเริ่มกระบวนการคัดเลือก ซึ่งที่ผ่านมาศาลก็เคยมีแนวคำวินิจฉัยแล้วว่ากระบวนการแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่โปร่งใส ประการที่สามครับไม่มีเหตุผลรับรองใดๆเลย ว่าพวกเรากำลังจะต้องสำรองไฟฟ้าเพิ่มเติมทำไม ทั้งๆที่ทุกวันนี้เราก็มีไฟฟ้าสำรองที่ล้นเกินอยู่แล้วในประเทศ ประการสุดท้ายเราเล็งเห็นว่ากระบวนการนี้เป็นการกีดกันการแข่งขัน เนื่องจากล็อกสิทธิ์ให้เฉพาะกลุ่มทุนเดิมๆที่เคยเข้าร่วมหรือยื่นไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกนี้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ครับที่ทำให้ผมและเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็นสสวรภพหรือสสสุภโชติ ได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดที่ทั้งสองท่านข้างๆผมได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อตรวจสอบกระบวนการในการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหรือนโยบายพลังงานไฟฟ้าของประเทศนี้ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จนมาถึงสมัยรัฐบาลแพทองธารชินวัตร ทุกท่านครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือจากการทำหน้าที่ของพวกเราในฐานะผู้แทนราษฎร ก็คือผมและเพื่อนสสอีกทั้งสองท่านที่วันนี้มาแถลงข่าวด้วยกัน พวกเรากำลังถูกบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ฟ้องร้องดำเนินคดี สำหรับตัวผมเองครับถูกบริษัท Gulf เจ พี เอ็น เอส จำกัด ฟ้อง ในคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาท พร้อมกับเรียกค่าเสียหายทางแพ่งหนึ่งร้อยล้านบาท จากกรณีที่ผมได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ ส่วนสสวรภพและสสสุภโชติถูกบริษัท Gulf Development ฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาในลักษณะเดียวกัน พร้อมกับเรียกค่าเสียหายทางแพ่งอีกคนละหนึ่งร้อยล้านบาทเช่นเดียวกัน จากกรณีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งสามคนสามคดี มูลค่าความเสียหายทางแพ่งที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีสามร้อยล้านบาทครับ ผมอยากยืนยันว่าการแถลงข่าวและการอภิปรายทั้งหมดของพวกเราที่ผ่านมาในการเรียกร้องเพื่อทวงคืนค่าไฟที่เป็นธรรมให้กับประชาชนทุกคนนั้น เป็นการทำหน้าที่โดยสุจริต ในฐานะผู้แทนราษฎรเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน การฟ้องร้องดำเนินคดีพวกเราในครั้งนี้ไม่ว่าจะมาจากกลุ่มทุนไหนกลุ่มทุนพลังงานหรือกลุ่มทุนใดๆจะไม่ทำให้พวกเราหวั่นไหวหรือหยุดการทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรตรงนี้ต่อไป สำหรับคดีของผมครับ ศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เวลา เก้าโมงเช้าที่ศาลอาญารัชดา ซึ่งผมจะเดินทางเข้าสู่กระบวนการด้วยตนเอง ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนครับร่วมกันติดตามการทำหน้าที่ของพวกเราในการทวงคืนค่าไฟที่เป็นธรรมต่อลักษณะนี้ต่อไป รวมถึงติดตามความคืบหน้า คดีที่พวกเราทั้งสามคนถูกดำเนินคดีอย่างใกล้ชิดต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อทวงคืนค่าไฟที่โปร่งใสและเป็นธรรมสำหรับประชาชนทุกๆคนครับ สำหรับการ